ก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยจอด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 
มีทุกเสาเลยอ่ะ เห็นไหม นี่มีหลายร้านเลย
จอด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  มามามาเร็วๆตากล้องโอ๊ย
ถอยรถก่อน นี่อะไรอ่ะอันนี้ลุงมารีผ้าม่านเฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะมะยม
อันนี้ก็หมูกระทะเหมือนกัน
มะยมทองรถซิ่ง
มะยมทอง นี่อะไรอ่ะหมูกระทะเจริญ
ทำไมมันเงียบๆอ่ะ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะอ้าวติด
ติดว่ะ
ติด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 
โอ้ย กูว่า
อันนี้ไม่น่าใช่สไตล์แล้ว
น่าตั้งใจนะ
อันนี้ไม่ใช่สไตล์
อ่ะดู ทุกคนดู
อันนี้ไม่ใช่สไตล์แล้วลืมหั่นชัวร์
มาเป็นพวงแบบเนี้ย ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะที่เห็นเรามาล้างโต๊ะวันนี้มันจะแปลกตานิดนึงปกติเราจะพาทุกคนไปรีวิวร้านอาหารใช่ไหมวันนี้มาล้างโต๊ะให้ดูเพื่ออะไร <laughs> ก็คือว่าเหตุเกิดจากการที่เรา
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะมันมีความคิดหนึ่งที่ผุดขึ้นมาว่ามันมีหมูกระทะที่อยู่ตามแปะอยู่ตามเสาไฟฟ้านึกออกปะ
ยังมีอยู่ตอนเนี้ย
ก็ยังเห็นอยู่นะแต่ว่าเราไม่เคยสั่งมากินนะ
ยังมีใช่ไหม เออ
ไม่เคยสั่งมากินคือเรารู้อยู่แล้วว่าหมูกระทะเสาไฟฟ้าเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันยังมีขายอยู่จริงหรือเปล่า
มันเป็นวิธีการทำการตลาดแบบโบราณมากๆเลยนะ
โบราณมากเพราะว่าทุกวันนี้อะไรนะมันเป็นออนไลน์หมดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องขับไปตามหาดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้กินไหมหมูกระทะเสาไฟฟ้าเขาเรียกอย่างนี้นะเพราะว่ามันแปะอยู่ตามเสาไฟฟ้า
เออ ใช่ เออ เดี๋ยวดูว่าตอนเนี้ยยังเหลือกี่ร้านและเดี๋ยวเราเนี่ยจะสุ่มมาว่า
ใช่
จะเลือกร้านไหนดีมากิน
ใช่โอเคสะอาดแล้วเดี๋ยวเราออกไปตามหาหมูกระทะกันเลยค่ะ ไปกันเลย
รอชิบหายแล้วว่ะใครคิดคอนเทนต์นี้วะเนี่ย
<laughs>
เอาเข้าเกียร์ดิ
ไหวไหม
เฮ้ย
โอ้ย ขับดีๆอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย เราจะเลือกเสาที่มีหมูกระทะเยอะๆเราจะแบบว่าที่เขาติดแบบว่ามีแต่หมูกระทะเต็มๆเลยอะนึกออกปะ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยแต่ร้านนี้เรารู้จักเราเคยกินแล้ว ร้านนี้ร้านเด็ดเลย
จริงเหรอวาสนาเหรอ
วาสนาหมูกระทะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อัน
MK หมูกระทะ
MK หมูกระทะอันนี้เพิ่งนี่กี่ร้านนี่กี่ร้านแอนอะไรเนี่ยแอนหมูกระทะ ตอนนี้มี3ร้าน เรายังไงดีถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายรูปไว้ก่อน
แล้วมีกี่ร้านเราค่อยมาเลือกอีกที
ใช่ ถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ร้านที่เราเคยกินแล้วเราไม่เอานะ ร้านที่เคยกินแล้วไม่เอาเพราะว่าไม่เรียว ได้2ร้านแล้วไปหาอีกหาอีก
เออ
เลี้ยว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 โอ้ยโอ้
เอาไปนะ เฮ้ยหมู
เฮ้ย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 
กระทะก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอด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 
มีทุกเสาเลยอ่ะ ใช่ไหม นี่มีหลายร้านเลย
จอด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 เจอแล้ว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  อ่ะมามาอ่ะมาเร็วๆตากล้องโอ้ย
ถอยรถก่อน
จอดรถ เอาแล้วไม่ดับรถอ่ะ
เอา
เดี๋ยวรถก็โดนขโมย มาอ่ะ
เฮ้ยมีหลายร้านเลยว่ะ
เฮ้ย
นี่
เดี๋ยวดีจังหมูกระทะเฮ้ยมันเยอะว่ะ
ดีจังหมูกระทะแล้วนี่อะไรอ่ะอันนี้ลุงมารีผ้าม่านเฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะมะยม
อันนี้ก็หมูกระทะเหมือนกัน
มะยมทองรสซิ่ง
มะยมทอง นี่อะไรอ่ะหมูกระทะเจริญ
ทำไมชื่อแปลกๆอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร ป้ายไปหมดแล้วอ่ะ
ป้ายไปหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ MK หมูกระทะอ๋อมีแล้ว
อันนี้ MK มีแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา
รู้ว่าชอบอะไรที่สุด
ชอบอันเนี้ย
ชอบมะยมซิ่ง
ชอบมะยมทอง
นี่ชอบมะยมซิ่ง
มะยมทองรสซิ่งถ่ายรูปไว้ก่อน
เดี๋ยวมาเลือกกัน
อ่ะเจริญหมูกระทะอุ้ยได้หลายร้านแล้วนะเยอะนะเนี่ย
ขับมาไม่ไกลนะ
ไปไปไปโอ้นี่ติดทุกบ้านเลยปะเนี่ย การตลาดเขาของจริงของจริง
เออ ยังมีอยู่อ่ะ ในยุคนี้อ่ะ
ไป เจอแล้วค่ะทุกคนอันนี้เยอะมาก ทีดีหมูกระทะมันนี่หมูกระทะอันนี้อะไรเป็นต่อหมูกระทะ
เยอะเยอะจริงเยอะจริง
เนี่ ยเป็นต่อกี่ร้านแล้วเนี่ย4 ร้านแล้วมีฝั่งนี้อีกนะมีฝั่งนี้อีกนะ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
อุ๊ยราชาหมูกระทะดีจังหมูกระทะโอ้เริ่มเลือกไม่ถูกแล้วเนี่ยต้องใช้วงล้อหมุนแล้วเนี่ยต้องสุ่มแล้วอะ
เราจะมาสุ่มกันนะครับ
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการนี่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ
สุ่ม
ทำวงล้อเรียบร้อยได้มาทั้งหมด 10ร้านเดี๋ยวเราจะมาลองสปินดูนะคะว่าเราจะได้ร้านไหน
วงล้อ นี่
ลุ้นอยู่นะ
ไม่รู้ว่า10 ร้านเนี่ย
กลัวได้ร้านไม่อร่อยอ่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ายังเปิดกันอยู่หรือเปล่านะ
ใช่เราต้องพอเราสปินเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองโทรดูก่อนว่าเขายังเปิดอยู่ไหมเอาละนะ กดแล้วนะ one two
ร้านอะไร
ราชาหมูกระทะ
ไม่เคยกิน
ได้ราชาหมูกระทะนะคะทุกคนแคปไว้แคปไว้แคปไว้โอเค
มีเบอร์ปะ
เดี๋ยวก่อนนะโทรก่อนนะราชาหมูกระทะ ทำไมมันเงียบๆอ่ะ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเอ้าติด
ติดว่ะ
ติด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  นี่ไงชุดเล็ก300ชุดใหญ่400ชุด
ร้านหมูกระทะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะราชาหมูกระทะหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่เอาชุดเท่าไหร่คะพี่
เอาชุดใหญ่ไหม
ชุดใหญ่เท่าไหร่
ชุดใหญ่400ชุดจัมโบ้500
เอาชุดใหญ่
เอาชุดใหญ่1ชุดค่ะโอเคค่ะมาส่งได้เลยค่ะบ้านเลขที่ นะคะ สำเร็จแล้วทุกคนโทรร้านแรกก็คือ
เออ
อันนี้คือเขาไม่ได้ติดมั่วๆนะคือทุกร้านนี่ยังแบบน่าจะยังสั่งได้อยู่
เออ ใช่
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าราชาหมูกระทะเนี่ยจะเป็นยังไง มาแล้วหมูกระทะโอเค โอนจ่ายได้ไหมคะพี่
โอ้ยมีครบเลยนะอ่ะคิดถึงมา
ครบเลยครบเลยอ่ะถืออุ้ยหนักค่ะได้เยอะนะเนี่ยโอ้ได้เป๊ปซี่ด้วยจะ
แล้วเดี๋ยวมาเตาพรุ่งนี้เหรอพี่
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขามารับเตาเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อนนี่ค่ะขอบคุณค่ะ
หมาไปนู่นแล้วหมาไปนู่นแล้ว
หมา ดื้อมากเลย
A few moments later.
มาแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ คือเซ็ต400 บาท 400 บาท
400 บาทแพงไหมอ่ะ
ดูดิ ได้เยอะนะ
ถือว่าเยอะอยู่นะ
นี่เต็มกะละมังเลยดูอันนี้ดูกะละมังกับหน้า ใหญ่ไหม เยอะอยู่นะทุกคน
เพราะว่ายุคนี้หมูก็แพงอยู่นะ
ใช่ หมูโอ้โหให้มันหมูมาแบบ4ก้อน
อันนี้คือแน่นหม้อเลยนะ
แน่นหม้อเลยเนี่ยดูอันเนี้ยเนี่ยไม่ได้มีแต่น้ำนะเนี่ยหมูแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ด้วยใช่มีหมูมีกุ้งประมาณ3ตัว
400เนี่ย ใช่ มีกุ้งไหม มีของทะเลด้วย
แล้วก็หมูโอ้โห เยอะอยู่ทุกคนโอ้โห หมูเยอะมาก แล้วก็ผักนะคะ จะได้เป็นเซตนี้นี่มีผักบุ้งผักกาดผักกะหล่ำอะไรอย่างเงี้ย
อืมให้มาไม่น้อยนะ
แล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็มี
ผักเยอะอยู่นะวุ้นเส้น
อันนี้อะไรนะ วุ้นเส้นอ่ะวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็น้ำซุปนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนี่ได้ 1ถ้วย
น้ำจิ้มก็โอเคอยู่ไม่น้อย
น้ำแต่ว่ายังไม่ได้ชิมนะ ต้องลองชิมก่อนว่าน้ำจิ้มเด็ดหรือเปล่าแล้วก็น้ำซุปในรสชาติเป็นยังไง
ใช่
แล้วก็นี่ค่ะแถมเป๊ปซี่มา1ขวดโอ้โหหมูชิ้นใหญ่มาก แต่ว่าใหญ่แบบนี้
ไม่เขาลืมหั่นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> หมูใหญ่แบบลืมหั่นอ่ะ
ไม่ เขาลืมหั่นหรือเขาขี้เกียจหั่น
ดูดิมันใหญ่มากอ่ะนี่ใส่ไป3แผ่นก็คงจะเต็มหม้อแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ หรือว่าเขาขี้เกียจหั่นแน่เลยว่ะ
ไม่คิดว่าน่าจะเป็นสไตล์เขาตั้งใจให้มันเป็นไซส์นี้เลย
รอ อ่ะให้
เนี่ยดูก็รู้ว่าเขาใช้เครื่องหั่นเนี่ยดูดิ
ตัดสินนะครับว่าเขาตั้งใจ
ชิ้นเท่ากันหมดเลย
เขาตั้งใจหรือว่ามันลืมหรือว่ายังไง
เครื่องหั่นเชื่อดิเครื่องหั่นเนี่ยดูดิชิ้นเท่ากันหมดเลย
รอ ไม่ เขาควรหั่นให้มันเล็กกว่านี้นะ
โอ้อันนี้คือหนักเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยกูว่า
อันนี้ไม่น่าใช่สไตล์แล้ว
น่าตั้งใจนะ
อันนี้ไม่ใช่สไตล์
อ่ะดูอ่ะดูทุกคนดู
อันนี
มาเป็นพวงแบบเนี้ย้
ไม่ใช่สไตล์แล้วลืมหั่นชัวร์
ครับ
อ๋อเป็นพวงหมดเลยอ่ะ
ฝากถึงเจ้าของร้านด้วยนะ ร้านอะไรนะ
ราชาหมูกระทะ
เออ
นี่แหละนี่ไงราชาหมูไงนี่ไงราชาหมูไง
อืมแต่ ใหญ่จริง
ให้หมูมาทั้งชิ้น ราชาของจริงนี่ครับชิ้นนี้น่าจะกินได้แล้ว
แต่ดู หมูเขาเหมือนแข็งกระด้างนะ เดี๋ยวดูว่าจะนุ่มหรือเปล่า
หมูดูแข็งๆดูแข็งๆอ่ะมาดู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 
ใช่ใช่
มาดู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  จิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้ม นะทำไงดีอะ
เข้าปากเลย อืม น้ำจิ้มเขาเป็นไงอ่ะ ผ่านไหมผ่านไหม ผ่านใช่ไหม
อร่อยเลย
อร่อยเลยเหรอหมูไม่แข็ง
หมูแข็ง
แข็งแต่อร่อยแต่น้ำจิ้มเขาดีอยู่นะ
หมูแข็งหมูไม่นุ่มแต่ว่าไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นก็คือแบบ
อืม ธรรมชาติอ่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติแต่ว่าอร่อยน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มมันออกแบบว่าเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเค็มคือรสชาติลงตัว
เออ เออ เอาง่าย ดีเลย
ดีเลย
ถือว่าผ่าน
ผ่านเลย
ไม่เสียดายที่สุ่มวงล้อ
ไม่เสียดาย ขอบคุณวงล้อมากที่ส่งร้านนี้ให้เรา
อืม
เนี่ยลองชิมน้ำซุปก่อนว่าเป็นไง น้ำซุปก็ได้อยู่นะ
ได้ปะเออน้ำซุป
ไม่ได้ถึงกับฟ้าแต่ว่า
ใช่ อร่อยนะ
ไม่มันยังออกจืดไปนิดนึง
ไม่จืดนะเรากินอ่ะ
ที่กินเค็ม
อ๋อเหรอ ลิ้นเพี้ยนทั้งคู่แล้วต้องไป คุ้มคุ้มคุ้มอยู่
คุ้ มเลย
กิน4 คน3 คนอ่ะคนละ100อ่ะ
กุ้งนี่ก็สดนะไม่ได้ถือว่าแบบว่าสดมากแต่ก็ไม่ได้เน่าอ่ะไม่ใช่กุ้งเน่าอ่ะทุกคน
บางร้านมาคอหักตัวนิ่มเละ
ใช่อันนี้คือเปลือกมันยังแข็งอยู่ เปลือกยังแข็งอยู่แล้วก็แต่ว่าปลาหมึกเขาอ่ะใช้เป็นปลาหมึกแบบนี้ไม่ใช่ปลาหมึกสด
เออ
เหมือนเป็นปลาหมึกแช่แข็งอ่ะ
ปลาหมึกฟิตแช่แข็ง
ปลาหมึกฟรีซแช่แข็งนะคะชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้
เออ
โอ้ เอมา
เป็นไง
400คุ้มมากกิน4คนคืออิ่มแล้วก็เกลี้ยงเลยทุกคนดูดิซดน้ำเกือบหมด
อิ่มแบบว่าจุกๆนะไม่ได้อิ่มธรรมดานะ
หมดค่ะเหลือแต่มัน
เออ
น้ำที่เขาให้มาคือเราก็เทไปหมดเลยนะ
ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังคุ้มค่าแล้วก็น้ำจิ้มไม่หมดด้วยจ้าบอกเลยว่าน้ำจิ้มเข้มข้นดู
นี่
น้ำจิ้มเข้มข้นของจริง
คิดว่าหมูกระทะเสาไฟฟ้ามันจะกะโหลกกะลาไม่ดีไม่ใช่นะ
ใช่
จริงๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ อร่อยทุกคนร้านนี้นะคะถ้าใครที่อยู่แถวแถวบางบัวทอง
ไม่ทุกที่มันมีทุกที่
เอาจริงเหรอ
ใช่ มีหลายสาขามีทุกที่ในกรุงเทพปริมณฑลเท่าที่เห็นนะ
จริงเหรอ ไม่ใช่ก็ร้านนี้ราชาหมูกระทะ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่แถวนนทบุรีอ่ะมีอยู่
ใช่
ชื่อร้านอะไรนะ
ราชาหมูกระทะ
อืม
โอเคทุกคนไปแล้วนะคะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย